วิธีนอนที่เสี่ยงต่อหัวใจ การนอนในความสว่างอาจเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง การนอนหลับและความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ การวิจัยใหม่ๆ พบว่าการนอนหลับในสภาวะมีแสงสว่างจ้าอาจเป็นสัญญาณเตือนสำคัญ ผู้ที่นอนในสภาวะมีแสงสว่างจ้าอย่างต่อเนื่องตลอดคืน มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจล้มเหลวสูงขึ้น 56% และโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้น 28% ที่มาจากการเปรียบเทียบกับการนอนหลับในความมืด แสงสว่างในตอนกลางคืนอาจเป็นสิ่งที่เราคิดว่าไม่เป็นไร แต่มันสามารถกระตุ้นระบบชีวภาพของเราได้อย่างมาก และมีผลต่อความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง แสงสว่างกับระบบชีวภาพ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์นออสเตรเลีย พบว่าแสงสว่างในตอนกลางคืนมีผลกระทบต่อระบบชีวภาพของเรามันสามารถหยุดการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมการนอนหลับและระบบหัวใจและหลอดเลือด ผลกระทบต่อหัวใจและหลอดเลือดสมอง การหยุดการผลิตเมลาโทนินนี้สามารถทำให้ความดันโลหิตผิดปกติก่อให้เกิดความเสียหายต่อหลอดเลือดและเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจ ผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงกว่า นอกจากนี้ผลการวิจัยยังระบุว่าผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ชายในการเป็นโรคหัวใจล้มเหลวและโรคหลอดเลือดหัวใจขณะที่คนอายุน้อยมีความเสี่ยงสูงต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเช่นหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว แสงสว่างในตอนเช้าประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ที่น่าสนใจคือการสัมผัสแสงสว่างในตอนเช้าหลังตื่นนอน มีผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในตอนเช้าอาจเป็นสิ่งที่เราควรพิจารณา ลดผลกระทบของแสงสว่างในตอนกลางคืน แล้วเราควรทำอย่างไรเพื่อลดผลกระทบของแสงสว่างในตอนกลางคืน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า ลดแสงสว่างในบ้านล่วงหน้า 3-4 ชั่วโมงก่อนเข้านอน ลดการใช้อุปกรณ์ที่มีแสงสว่างเช่นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ ใช้ไฟแสงอ่อนหรือไฟสีส้มแทนไฟสว่างจ้า หลีกเลี่ยงนาฬิกาปลุกที่มีแสงสว่างจ้า การใช้ผ้าม่านทึบแสงหรือผ้าปิดตาสำหรับนอนเพื่อให้ห้องมืดสนิท การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นการบำรุงรักษาระบบหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในตอนกลางคืนอาจเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสุขภาพของเรา แล้วคุณจะเลือกปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในตอนกลางคืนไหม?